สวัสดีครับเรื่องราวของยูเครนตอนนี้อยู่ในช่วงเร่งขมวดปมก่อนครบรอบ 4 ปี ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ก็จะครบ 8 ฝน 8 หนาวของสงครามที่รัสเซียลุกรานยูเครน 24 ชั่วโมงจบ 72 ชั่วโมงจบมาจากปากนักวิเคราะห์ชาวไทยหัวใจรัสเซียซึ่งตอนนั้นยังไงยูเครนก็สู้ไม่ได้พอมันยืดเยื้อกว่านั้นบรรดาอาจารย์ก็ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ร่ำเรียนมาวิเคราะห์และสังเคราะห์สุดท้ายสรุปว่ารัสเซียตั้งใจดึงสงครามเพื่อทำให้ยุโรปเดือดร้อนคิดได้แค่นั้นและผู้เชี่ยวชาญด้านรัสเซียออกมาบอกว่ารัสเซียจะรบเก่งในหน้าหนาวรอดูได้เลยส่วนนักข่าวสายต่อต้านประชาธิปไตยข้างไคล้เผด็จการแต่ว่าสังขารชอบเสรีมีชีวิตที่ดีภายใต้รัฐธรรมนูญบอกว่าอังกฤษจะอดมื้อกินมื้อในตอนนั้นประชาชีชาวศรีรามนครเตรียมรับสงครามใหญ่สงครามภูมิภาคหน้าดำคร่ำเครียดด่ายูเครนว่าเป็นตัวตลกชักศึกเข้าบ้านยอมรัสเซียไปซะคิดว่าหลายคนคงจำได้บรรยากาศแบบนั้นณวันนี้มันใกล้จะถึง4 ปีแล้ว8 หนาวแล้วรบไม่จบเบอร์ 2ของโลกลำบากได้ไม่คุ้มเสีย ในการรบที่ผ่านมานะครับก็ต้องยอมรับว่ายูเครนมียุทโธปกรณ์น้อยแม้ว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐและก็ยุโรปแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือแบบจำกัดนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยมันมีข้อจำกัดมากมายเพราะว่ารัสเซียเป็นสมาชิกถาวรของ UN แอดมินอธิบายไปแล้วหลายคนคงเข้าใจมากขึ้นนะว่ามันมีข้อจำกัดแบบนี้แบบนี้กติกามันเป็นแบบนี้ทุกอย่างมันมีกติกาหมดแล้วครับแต่ว่าในระหว่างที่ยูเครนสู้สิ่งที่ยูเครนร้องขอก็คือเครื่องบินรบแน่นอนว่าเป็น F-16 นะในตอนนั้นมีสวีเดนที่อยากเสนอ gripen ให้กับยูเครนเหมือนกันแต่ว่ายูเครนบอกว่าขอ F-16 ดีกว่าแล้วก็มั่นใจมากว่า F-16 จะมาเปลี่ยนเกมแน่นอนว่าแอดมินไม่เข้าข้างรัสเซียนะแต่ว่าแอดมินวิเคราะห์แบบตรงๆอ่ะในตอนนั้นว่า มันยังไม่ใช่นะ F-16 ยังไม่ได้เปลี่ยนเกมนะอันนี้ถ้าใครติดตามแอดมินมาจะเข้าใจนะว่าแอดมินเชียร์ยูเครนแต่ว่าในบางเรื่องเราต้องพูดแบบตรงๆนะ F-16 ไม่ใช่ตัวเปลี่ยนเกม พวกนักวิเคราะห์สายจรเนี่ยจะวิเคราะห์ว่าอุ้ยเปลี่ยนเกมอย่างนั้นอย่างนี้ F-16 เก่งอย่างนั้นอย่างนี้แอดมินเชียร์เครื่องบินของรัสเซียไม่ได้จริงๆนะในตอนนั้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องบินของรัสเซียไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้มาสร้างความลำบากให้กับยูเครนเท่าไหร่แต่ว่าแอดมินยังเชื่อว่า F-16 ยังไม่ได้ใช่ตัวเปลี่ยนเกมของยูเครน แล้วมันก็เป็นแบบนั้นแอดมินพูดไว้แล้วว่า F-16 ไม่ใช่อมตะนะเพราะว่ารัสเซียมีระบบป้องกันและ F-16 ที่ยูเครนได้รับเป็น F-16AB รุ่นเก่ามากแล้ว ที่ปลดประจำการไปแล้ว และการอัปเกรดการอะไรก็ไม่ได้รับการอัปเกรด ถามว่ามันจะมาสู้กับเครื่องบินของรัสเซียได้ไหมมันสู้ได้ แต่ว่าสิ่งที่จะมีความเสี่ยงก็คือการใช้งานของยูเครนที่ไม่สะดวกมากนัก ต้องยอมรับว่ายูเครนไม่มีสนามบินที่รองรับ F-16 ต้องมาใช้สนามบิน แถวโปแลนด์ที่อยู่ใกล้แล้วก็โรมาเนียที่อยู่ใกล้ๆนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินข่าวว่า เครื่องบิน F-16 ของยูเครนปฏิบัติการตามภาคตะวันตกของยูเครนมากกว่า ยังไม่ได้เป็นแนวหน้าแถวภาคตะวันออก มันก็เลยยังไม่ไปโจมตีรัสเซียได้ อันนี้ที่ผ่านมาเป็นแบบนั้น หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยแล้วมันน่าจะถึงเวลาแล้วนะ เพราะว่าเวลาผ่านไปนานแล้ว ตอนนี้ F-16 ของยูเครนจะไปโจมตีรัสเซียได้แล้ว ที่ผ่านมาข่าวปั่นมากมายเลยว่ารัสเซียทำลาย F-16 ได้แล้วแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้ว F-16 ของยูเครนยังไม่ได้ไปแนวหน้านะ ที่พูดกันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันเป็นภาพจากเกมก็มีภาพข่าวปั่นภาพอะไรเยอะแยะมากมาย ภาพจาก AI ก็มีนะ สรุปแล้วที่ผ่านมาไม่ใช่ความจริงเลย จนกระทั่งล่าสุดวันนี้ ที่จริงมันออกมาแต่เมื่อวานแล้วแหละมีข่าวว่า S-300 ของรัสเซียสามารถจัดการ F-16 ของยูเครนได้ ถามว่าตกใจไหม ในส่วนตัวของเอ็ดมินไม่ตกใจนะ แต่ว่ารัสเซียดีใจมาก ดีใจแบบออกนอกหน้าว่าฉันจัดการ F-16 ได้แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะ มีข่าวมาว่า F-16 ของยูเครนก็โดนรัสเซียจัดการ แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานอะไร มันเป็นการพูดขึ้นมาแบบลอยๆอ่ะ แบบเขาเรียกว่าเพจสายปั่นของรัสเซียมันมีอยู่นะ สายปั่นของยูเครนก็มี สายปั่นของรัสเซียก็มี ไม่รู้อะไรขึ้นมา คล้ายๆว่าทำให้น่าสนใจไว้ก่อนมีการต่อสู้กันทางอากาศอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆแล้วไม่มีนะไม่เป็นทางการแบบ Official ของกองทัพอากาศยูเครนไม่มีแอดมินติดตามข่าวอย่างเป็นทางการของยูเครนไม่มีนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวว่า S-300 ของรัสเซียสามารถจัดการ F-16 ของยูเครนได้ไม่ยืนยัน รัสเซียก็ไม่ยืนยัน มันเป็นการพูดของคนคนหนึ่งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของรัสเซียเท่านั้นก็แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้วยนะมีความน่าเชื่อถือไหมก็ให้พิจารณาอีกทีนึงแต่ว่าแน่นอนแหละเราจะมาเอาข่าวแบบนี้กับทางยูเครนไม่ได้ยูเครนไม่พูดถึงอยู่แล้ว อันนี้คือยอมรับความจริงนะยูเครนได้อะไรที่เขาเสียหายเขาจะไม่พูดถึงเพราะฉะนั้นตัวเลขความเสียหายระหว่างรัสเซียกับยูเครนอย่าไปอันนั้นมากมันมีอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเอามาอ้างอิงได้แต่ก่อนแอดมินอธิบายหรือว่าเอาตัวเลขมาให้ดูเป็นประจำใช่ไหมก็ดูว่าเป็นข้อมูลเสริมอะแต่ว่าเราจะไปจริงจังกับตัวเลขตรงนั้นไม่ได้ล่าสุด S-300 ของรัสเซียสามารถจัดการ F-16 ของยูเครนได้ หลายคนโอ้โหมันเสียหายนะแต่ว่าแอดมินคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่า F-16 ของยูเครนก็ไม่ใช่ F-16 ที่มีอุปกรณ์ทันสมัยเยอะแยะมากมาย มันก็โดนได้อยู่แล้ว มันข้อสงสัยก็คือ S-300 ของรัสเซียยังเหลืออีกไหมยังเหลืออยู่ไหมตามแนวชายแดนยูเครนน่าจะจัดการไปแล้วนะ เอา S-300 มาจากไหนอันนี้ มันก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่นะจริงๆอ่ะ รัสเซียระบบป้องกันของรัสเซียเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือน้อยมากแล้ว S-400 พวกอะไรพวกนี้มันเหลือน้อยมากนะถามว่ามันยังหลงเหลืออยู่ไหม S-300 เนี่ยตามแนวชายแดนเนี่ย แล้ว พี่ใส่ของ S-300 ของรัสเซียนะจริงๆอ่ะมันได้300นะแต่ว่า สถิติจริงๆที่ใช้การได้จริงก็ประมาณ120 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อันนี้อธิบายให้ฟังก่อนว่าสเปคกับ การใช้งานจริงมันไม่ขนาดนั้นนะประมาณ100กว่ากิโลเมตรแล้วน่าจะเป็น S-300 รุ่นเก่าด้วยนะ เพราะว่ารัสเซียไม่ได้ผลิต S-300 แล้วไปผลิต S-400 มากกว่า การที่ F-16 โดน S-300 จัดการร่วงเป็นเรื่องปกตินะ อย่างเราก็เหมือนกันถ้า KS-1C ของเขมรอยู่ใกล้ๆอ่ะเราก็น่าจะโดนได้เพราะว่ามันขีปนาวุธของระบบแซมเนี่ยมันเร็วกว่าเครื่องบินอยู่แล้วไม่สามารถที่จะหลบได้หรอกแต่ว่าเครื่องบินรุ่นใหม่ๆจะมีการเตือน ขีปนาวุธใช่ไหมก็อาจจะเอาตัวรอดได้แต่ว่ารุ่นเก่าแบบนั้นไม่มีระบบเตือนขีปนาวุธอยู่แล้วนะเป็นเรื่องปกตินะแต่ถามว่า F-16 เก่งไหมเราต้องดูด้วยว่า F-16 รุ่นนั้นน่ะมันเป็น F-16 รุ่นไหนมีออปชันอย่างไร แม้ว่าจะเป็น F-16 ของยุโรปอะแต่ว่ามันผลิตมานานแล้วแล้วมันปลดประจำการแล้วมันไม่ได้รับการอัปเกรดอีกแล้วนะมันก็เหมือนพอบินได้พอที่จะสู้ได้แต่ว่า มันก็ไม่ถึงขั้นว่าจะทันสมัยพอที่จะเอาตัวรอดจากระบบป้องกันได้ยังไงเครื่องบินยุคที่4อ่ะมันก็สู้ระบบป้องกันภาคพื้นไม่ได้อยู่แล้วนะนี่แหละเป็นสาเหตุที่หลายๆประเทศอ่ะ ดูสงครามยูเครนเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปหาเครื่องบิน stealth มากขึ้นยังไงเครื่องบินที่ไม่ใช่ stealth รอดยากอยู่แล้วนะอันนี้ให้เข้าใจด้วยการที่ F-16 ถูก S-300 ทำลายได้ไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นแต่แน่นอนแหละรัสเซียตื่นเต้นก็ยอมให้เขาไปถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะอันนี้เล่าให้ฟังในลักษณะที่ว่าโอ้มันมีข่าวมาอย่างนี้หลายคนก็จะเอาไป ต่อความมาแล้วว่า F-16 ไม่เห็นเก่งเลย F-16 ไม่รอดอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ใช่มันไม่รอดเพราะว่าเป็น F-16 รุ่นเก่าแล้วถ้าเป็น F-16 รุ่นใหม่ก็น่าจะเอาตัวรอดได้อันนี้ก็ให้กำลังใจต่อไปนะยูเครนนะแอดมินวิเคราะห์เรื่องของยูเครนไว้แล้วใช่ไหมสุดท้ายแล้วด้วยเหตุผลทางการเมืองอะไรหลายๆอย่าง ยูเครนต้องเสียพื้นที่บางส่วนให้กับรัสเซียแต่ว่ารัสเซียจะไม่ได้ 100% ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะ ใกล้แล้วล่ะ สงครามรัสเซียยูเครนแต่ว่าไม่ถึงสงครามภูมิภาคสงครามโลกอยู่แล้วนะบรรดาอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ก็ต้องยอมรับนะว่ามันไม่มีนะสงครามโลกจากสงครามยูเครนนะว่าแต่จะคุยกันตกลงกันได้แค่ไหนแค่นั้นเองยังไงก็ต้องให้กำลังใจนะ ยูเครนสู้มาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วเพราะว่าเหตุผลทางการเมืองไม่ให้ที่จะไปล้มรัสเซียได้แอดมินหวังว่าในอนาคตนะ กระบวนการทางประชาธิปไตยจะเจริญมากขึ้นแม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์จะค่อนข้างที่จะมุทะลุนะแต่ว่าจะทำให้หลายประเทศตระหนักถึงความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเพราะว่าอยู่ภายใต้เผด็จการก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ ลองดูต่อไปครับให้กำลังใจกันต่อไป F-16 ไม่ใช่ว่าไม่เก่งแต่ว่า F-16 มันมีข้อจำกัดเหมือนกันให้เข้าใจแบบนี้นะครับ